มันเยอะนะพ่อ
อืม
มันเยอะ
มันเยอะ
ครับเสื้อผ้าไม่เหี่ยเยอะมาก
อืม
เสื้อผ้าไม่เหี่ยเยอะ
อ่า
ที่ของมันก็อย่างนี้นะพ่อนะ
อืม
โอ้โหเงินไม่มีสักตัวเลย
เหรอ
มันเยอะมากอะ
เออ
เสื้อผ้าไม่เหี่ยวทำไมมันเยอะ
โอ้
นะ
ใครทำอะไรลูก
ไม่ใช่เปิดพัดลม
อ๋อเหรอ
ครับเสียงพัดลม
เอ้า เปิดทำไมลูก
มันร้อนนะ
เอ้าถุงเงินก็ร้อนเป็นเหรอ
ร้อนสิพ่อ
อ๋อ
พูดแปลกๆก็ทำไมร้อนนะ
เออ เออพ่อก็นึกว่าร้อนไม่เป็น
อืม
อืม
พ่อนี่
<laughs> อืม
พ่อมันเป็นคนนะ
ฮะ
ของมันไม่ได้เป็นอะไรของมันก็เป็นคน
เอ้า เอาเหรอ
ครับ
อืม
มันเป็นคน
ถุงเงินเป็นคน
ครับ
อ๋อ มันเสียงมันดังอะลูกดังปบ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 อยู่งั้นน่ะลม
ไม่เสียงพัดลม
ลมถูกโทรศัพท์มันก็ดังนะลูก
ไม่เสียงพัดลม
อืม ถุงเงินไปถึงตอนไหนลูก
ครับ
ถุงเงินไปถึงกรุงเทพตอนไหน
ก็มากับเมีย
อืม
ประมาณหกโมงกว่านะประมาณนี้แหละ
เหรอ เออแล้วเอารถไปจอดไว้ไหนลูก
ก็จอดที่บ้านไม่ได้เอามา
อ๋อ อืม
เราไม่ได้มาแล้วเมื่อกี้ที่เขามากับแม่เฮียงไง
ล่ะ
ครับ
อืม
ขึ้นรถไฟมากับแม่เฮียง
ขึ้นรถไฟไปกลับไม่เฮียง
ครับ
โอ้เป็นยังไงลูกขี่รถไฟดีไหม
ก็ดีนะแม่เฮียงนอนมาทั้งคืนเลย
นั่นแหละ
บอกนอน
อืม
เตียงนอนเลยนะคุณนะ
อืม
ที่มาเนี่ยมันฉันไม่ใช่เตียงนอน
อืม เป็นเตียงอะไรลูก
มันเป็นนั่ง ครับ
เอ้า เห็นว่าจองจองตั๋วนอนไม่ใช่เหรอลูก
ขามาเมื่อคืนเนี่ยนอนมา
เอานอนมา
ครับ
เอ้า อืมพ่อก็นึกว่าได้นั่งนั่งไป อืมไปเหรออืม ถุงเงินไปไหนมานะที่ว่า ใครจะบอกเลข
พี่เฮียง พี่เฮียงก็ทำงาน
เออ
เงินก็เล่นอยู่กับพี่เฮียง
อ๋อ
ครับ น้องไม่อยู่
เออ
ก็ขาไปเรียนหนังสือ
อ๋อ
ครับพี่เฮียงอยู่บ้าน
อืม เออ แล้วแล้วถุงเงินว่าจะบอกอะไรพ่อล่ะ
เจ้าบอกเลขไปแล้วไง
เอ้า บอกตอนไหนลูก
เมื่อกี้นี่ไง
อืม
ก็ห้า หกห้าศูนย์
อ๋อ หกห้าศูนย์
ก็ พ่อส่งเงินก็ให้หกห้าศูนย์กับสามห้าศูนย์
อ๋อ หกห้าศูนย์กับสามห้าศูนย์
แม่ถุงเงินก็ให้ ใช่
พ่อพญานาคขึ้นมาบอกลูก
เขาขึ้นมาอีกแล้วนะเขาขึ้นมาดู
นะ อ๋อ
เขาขึ้นมาดูทีนึงไม่เห็นมีใครเลยปู่พ่วงก็ไม่อยู่
เหรอ อืม
ไม่มีใครอยู่บ้านเขาขึ้นมาไม่เห็นใครเขาก็กลับไป
อืม อ๋อ
เขาบอกของเงินไปไหนมา
อืม
ก็ต้องเงินไปบ้านพ่อไหว
อืม
ไม่รู้จักพ่อไม่ได้ตามมานู่น
อ๋อ
พ่อบอกว่าไปบ้านไม่เฮียง
อืม
เฮียงพากลับบ้าน
อืม
ก็พ่อจะมาย้ำให้แม่เฮียงอีกนะของเงิน
อ๋อ
แกขึ้นมา
อืม
แกบอกไม่เป็นไรแล้วนะลูกไม่เป็นไรแล้ว
อืม
ค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่ครับ
อ๋อ อ๋อ
ผมเงินต้องเรียกพ่อแบบนี้กับแม่ผมแบบนี้
อ๋อจะเรียกเสด็จพ่อเสด็จแม่ได้เลยลูก
ครับเขาก็เป็นเป็นเจ้านะพ่อ
อืม โอ้เป็นเจ้าบาดาล
ครับ แม่เฮียงถึงเรียกแม่เฮียงไงแม่เฮียงเป็นมนุษย์
อ๋อ อืม อืม
มันก็เป็นเจ้า
อ๋อ
ก็เป็นเจ้านะพ่อนะ
อืม
พ่อระวังนะเลขพอพ่อของเงินเขาให้นะมันมานะพ่อนะ
อืม อืม
พ่ออย่าลืมนะ เราซื้อไว้เผื่อเราเราได้บ้านนะ
อืม
เพราะว่าพ่อเข้ามาให้ไม่เฮียง
นะ
เราสงสารไม่เฮียงครับ
อ๋อ อืม
สงสารไม่เฮียง
อ๋อเจ้าเจ้าบาดาลขึ้นมาบอกด้วยตัวเองเลยหรือเปล่าลูก
บอกว่า ครับขึ้นมาหาของเงินเขามาดูว่าของเงินอยู่ไหม
อืม อืม
เขาขึ้นมาทีนึงแล้วนะไม่เห็นของเงินกับปู่พ่วงปู่พ่วงก็บอกว่ากลับบ้าน
อ๋อ
ไปต่างจังหวัด
อืม
เพิ่งมากันเมื่อคืนนี้
อืม
ขึ้นมาได้สองวันที่ว่าไม่เฮียงไปได้สองสามวันใช่ไหมเขาขึ้นมา
เออ อืม
ขึ้นมาก็ไม่เห็นเขาก็ลงไปเขาขึ้นมาเมื่อวานเห็นปู่พ่วง
อืม
ก็บอกว่าปู่พ่วงไว้ปู่พ่วงก็บอกคนนี้หรอก็
อืม
เขาก็ให้ปู่พ่วงเอาไว้ให้ไม่เฮียงไม่เฮียงก็รู้แล้วนะ
อืม อืม
หกห้าศูนย์น่ะก็
หกห้าศูนย์
ใช่แล้วก็ แล้วก็สามห้า สามห้าศูนย์
สามห้าศูนย์
ครับจะให้ไม่เฮียงไว้นะ
หกห้าศูนย์ สามห้าศูนย์อ๋อสั่งสั่งปู่กว้างเอาไว้ใช่ไหมลูก
ครับ ครับ ให้แค่นี้ก็
อืม อืม
ระวังนั่นจะมา
อืม
ตัวสามตัวนะพ่อนะ
โอ้
ไม่รู้นะ มางวดนี้แตกนะสามตัวนะไม่สามตัวแตกแค่เราจะได้บ้านเลย
อืม เออ เออเออเนาะลูกเนาะ
ให้
อืมแตก
ให้เราสามตัวแตกเลย
เออแตกสามตัวบ้านจะได้เสร็จเลยเนาะลูกเนาะ
ให้แตกให้แตกเราก็อยู่บ้าน ให้บ้านเราเสร็จเลย
อืม
วันเดียวเสร็จเลยนะพ่อนะ
เออ
ให้บ้านเราเสร็จ
อืม
พ่อพญานาคเขาจะมาให้ไม่เฮียง
อืม
ให้ไม่เฮียง จริงๆนะพ่อนะไม่ใช่พูดเล่นนะของมันพูดจริงๆนะ
อ้าวก็จริงสิลูก พูดเล่นไม่ได้หรอกของอย่างเงี้ย อืม
ไม่จริงเขาเสียเงินเยอะแล้วกับของเงินนะ
อืม
ให้แล้วก็ไม่ซื้อเป็นไงสมน้ำหน้า
อืม อืม
ให้ไม่ซื้อนึกว่าของเงินพูดเล่น
อืม เออ
ของเงินไม่ได้พูดเล่นนะที่หาอ่ะ
อืม
วันนี้ก็ให้แล้ว
เออ
ห้า ศูนย์นะ
อืม
หกห้าศูนย์ พวกแรกให้
อืม
สามห้าศูนย์
อืม หก
ระวังนะมาแน่นะ
หก หกห้าศูนย์สามห้าศูนย์
นะ
อืม
หกห้าศูนย์นะ ระวังนะ
อืม อืม
มาแน่ๆเลย
อืม
ถุงเงินก็สบายใจเลยนะพ่อนะ
เหรอ
ถ้ามีคนมาถามถุงเงินล่ำไรไม่ได้นะ
อืม
มันเป็นยังไงไม่รู้ มันแบบเปลี่ยนมากเลยเปลี่ยนเปลี่ยนเลย
อืม อืม
ให้มาถามถุงเงินบ่อยนะพ่อนะ
อืม
ไม่ต้องต้องถามที่ปลูกพ่วงก็สามห้าศูนย์ไม่ใช่หรอ
เออใช่ลูกใช่
ที่บอกว่าตรงกันเลยนะเอาให้ได้เลยนะ
เออ อืม
สามห้าศูนย์นะระวังนะเรียกปลูกพ่วง
อืมอืม
กับถุงเงิน
อืมเอาของปลูกกว้างศูนย์ห้าเก้านี่ลูก
เออตัวเดียวกันพ่อไหว
เออมันก็ตัวเดียวกันเนาะ
ฮะ
อืม
ที่ถุงเงินบอกยังไง
อ๋อ
พ่อไหวนี่
อืม
ก็ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันเนาะลูกเนาะ
ที่บอกว่าซื้อให้เป็นให้เป็น
เออ
ให้ได้
อืม
ซื้อให้ได้ไม่เฮียก็ซื้อกลับไปกลับมา
อืม
เฮียเขาบอกจะซื้อกลับไปกลับมาพ่อเรียกพ่อนี่แหละ
เออ
ตรงกันก็เรียกพ่อบันดาลไม่เฮียงบอกอย่างนี้
เออ อืม
เดี๋ยวเฮียงก็โทรหาน้าแม็กน้าแม็กก็ยอมรับสาย
อืม
สงสัยแบบไม่เฮียงจะทวงเงินหรือเปล่าไม่รู้
เออ
เฮียงบอกทวงเงินน้าแม็กทำบ้าน
<laughs>
น้าแม็กเลยไม่กล้าเลย
เลย
ครับ
อืม
ไม่เฮียงก็จริงนะพ่อไหว
เออ
เฮียงบอกทำบ้านแล้วนะหาเงินให้เลยไม่เฮียงว่า
เออ อืม ไม่เฮียบอกทำบ้านแล้วนะหาเงินให้เลย
ครับ
อืม อืม
แล้วบ้านศรีสะเกษทำไมไปอยู่ใครอยู่ล่ะ
เออ
แต่แม่บอกเอ้ามึงมีเงินก็ซื้อสิ ซื้อเลยจะขายไม่เฮียงบอกไม่มีใครอยู่จะขายให้หมดเลย
อืม เออ เออ
ไม่เฮียงว่า
อ๋อ
จริงหรือเปล่าจะไปกู้เงินมาซื้อ
เออ
จริงกูจะไปอยู่นู่น
อืม
เฮียงบอกอยู่ไหน
อืม
ใช่ไหมพ่อ
ครับ
รักเฮียงไว้
อืม
รักไม่ได้
อืม
ไม่ไหวต้องช่วยไม่เฮียง มันช่วยก็ไหวแล้วต้องช่วยไม่เฮียงนะ
อืม
แค่นี้นะพ่อนะ
ครับ เอา ครับ เอฟ ซี ครับน้องถุงเงินมาย้ำเลขให้เด้อครับ เอฟ ซี ครับผม ไปเร็ว มีหยังมุ่นนี่ครับ ตัดสายไปปั๊บอันนึงอ่าเพราะไว้กับกำลังว่าที่คุยกันอยู่เล็กน้อยเนาะครับเนาะอ่าเพิ่นโทรมา เพิ่นว่าเพิ่นย้ำเลขให้ครับ เอฟ ซี ครับผม ปูเมืองบาดาล พออยู่เมืองบาดาลขึ้นมาบอกครับ เอฟ ซี ครับสามตัว อ่าหกตัวพุ่นละ ครับเพิ่นกำลังบอกหกตัวเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ย้ำครับ เอฟ ซี ครับย้ำเลขให้เนาะครับเนาะ แต่ก่อนย้ำศูนย์ห้าเก้า แล้วก็สามห้าศูนย์ บัดนี้เอาหัวลงครับพี่ครับผม เอาหัวลง นะครับเนาะมันก็ตัวเดียวกันเอาหัวขึ้นหัวลงครับพี่เขาอย่าลืมศูนย์ห้าเก้าตัวน้องถุงเงินบอกแรกๆไปครับตั้งแต่ตองวดออกมานะครับรับตะกิบตองวดออกมาแต่ว่าบัดนี้เพิ่นว่าปูเมืองบาดาลมาให้เพิ่นหกห้าศูนย์สามห้าศูนย์ ครับพี่ครับ มันก็เป็นเลขตัวเดียวกันนั่นแหละครับพี่ครับผมของอ่า น้องถุงเงินเพิ่นย้ำมาตั้งแต่แรกๆตองวดครับพี่ครับผมนะครับเนาะ เพิ่นย้ำมาสั่นมาตลอด ศูนย์ห้าเก้านะครับเด้ออย่าสิลืมมันสิคือกันกับศูนย์หกเก้านี่ครับพี่ครับผม พอโค้งสุดท้ายก็มาเอาตัวไม้แสกมาเลยมันเอาหัวขึ้นหัวลงตัวเก้านะครับพี่ครับผมนะครับเนาะน้องถุงเงินย้ำตัวเลขให้แล้วครับผม ย้ำเลขของพอเมืองบาดาลนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผมนะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมประกาศเด้อทางช่องเป็นสื่อกลางทางช่องเป็นแนวทางให้ซื้อน้องถุงเงินย้ำตัวเลขตัวนี้ครับขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ